บอกลาชื่อเก่าโก๊ะตี๋อารามบอยเปลี่ยนชื่อเผื่อจะดีขึ้น เรียกได้ว่าเป็นข่าวสุดช็อกของวงการบันเทิงที่ทำเอาหลายคนตกใจกันอย่างไม่น้อย จากกรณีของนักแสดงตลกอารมณ์ดี โก๊ะตี๋เจริญพรอ่อนละไม้หรือโก๊ะตี๋อารามบอย ได้ออกมาประกาศแยกทางกับภรรยาสาวสวยกวางสุภัคจรุตานันท์หลังจากรักกันมากว่า 12 ปีและแต่งงานกันในวันที่ 17 ธันวาคม 2566 ซึ่งรวมเป็นเวลา 1 ปีนิดๆ โดยเป็นเรื่องทัศนคติล้วนๆ ไม่ได้มีมือที่ 3 หรืออะไรเลย ท่ามกลางความตกใจของแฟนๆ ที่มาให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายกันอย่างมากมายตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดทางด้านโก๊ะตี๋ได้ออกมาโพสต์ภาพในอินสตาแกรมส่วนตัว ด้วยการแนบใบเปลี่ยนชื่อและบัตรประชาชนใบใหม่พร้อมโชว์ชื่อใหม่ โดยระบุแคปชั่นบอกว่าเรียกข้าพเจ้าว่าชัยกฤษซึ่งด้านโก๊ะตี๋ได้เปลี่ยนชื่อจากเจริญพรอ่อนละไม้เป็นชื่อใหม่ใช้ไรกว่าเดิมคือชัยกฤษอ่อนละไม้ งานนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปแล้วนั้นทำให้คนบันเทิงไม่ว่าจะเป็นไบรท์พิชยพันธ์ท็อปดารณีนุชและแฟนคลับก็ได้แห่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับชื่อใหม่กันอย่างมากมาย อาทิขอให้คุณชัยกฤษเริ่มต้นกับชื่อใหม่มีชีวิตที่ดีครับ และบ้างก็บอกว่ารักนะคะคุณชัยกฤษและบ้างบอกว่าผมชอบความเป็นมาของชื่อเจริญพรอยู่นะ ที่ว่าหลวงพ่อตั้งให้ไม่รู้ว่ามุกหรือเปล่า ยังไงก็สวัสดีครับคุณชัยกฤษขอให้คุณชัยกฤษรุ่งโรจน์เจริญรุ่งเรืองทุกเรื่องนะน้องเฮงเฮงรวยรวยๆครับ ขอให้โชคดีมีชัยเป็นต้นค่ะเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะคะสำหรับคุณโก๊ะตี๋โดยเจ้าตัวบอกว่าเพื่อจะมีอะไรอะไรดีขึ้นค่ะถ้าอยากจะเปลี่ยนก็ลองเปลี่ยนดูบ้างก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วชื่อเจริญพรทุกอย่างก็รวมอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะ ความเจริญก็คือความเจริญรุ่งเรืองพรก็คือพร มีทั้งพรมีทั้งความเจริญรุ่งเรืองก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังว่าคนเราถ้าอยากจะเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนดูได้ค่ะ